อืม หมัดนี้กันเนาะ อัดเข้าไปในมือก็เจ็บเหมือนกันโยม แต่ถ้าเกิดอัดเข้าที่ตาเนาะ ก็น่าจะเขียวกันบ้างนะอัดเข้าที่ตามีใครมีบ้างไหม ใครเคยอัดตาตนเองบ้างไหมอัดเข้าที่ตา หรือมีใครมีอัตตาตัวตนบ้างไหม เหมือนกันโยม อัดเข้าที่ตาหรือมีอัตตาหูมันจะอื้อมันจะวิ่ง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  หูอื้อไม่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นความคิดเห็นของตนเองเนี่ยมันใหญ่มันดังในใจเสียเหลือเกิน อัตตา ให้ของดีหน่อยไหมรับไหมแล้วแต่นะแต่แบ่งให้นะหลวงปู่มั่นท่านบอกว่าอัตตามีอะดีแต่ต้องเป็นอัตโนโจทยตานังปฏิมังเสธมัตนาจงเตือนตนด้วยตนเองจงพิจารณาตนเอง ไหนๆก็อยู่กับตนเองแล้ว พิจารณาหน่อยว่าโอ้โหตัวเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร มันรับฟังคนอื่นบ้างไหม หรือมองแต่ตนเองอย่างเดียวแล้วก็ไม่รับฟังคนอื่นเลย นะ ฝึกรับฟังคนอื่น แบบนี้สำคัญมากๆเนาะฝึกทำสมาธิ เมื่อฝึกทำสมาธิแล้วเราจะเริ่ม มีตา ที่สว่างขึ้น มองเห็นอะไรที่ถูกต้องขึ้น เป็นตาที่กว้าง มองเห็นกว้าง ตาไม่แคบ หูไม่อื้อเนาะจากการทำสมาธิเนี่ยแหละ แล้วใครที่ทำสมาธิแล้วมีพลังจิตแล้วก็จริงนะ ก็ต้องเอาจิตสอนตนอีกหน่อยดึงมันขึ้นมา ถอนอัตตาซะ อัตตาตัวตนซะแล้วโลกเนี่ยจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ คนรอบข้างก็จะเริ่มกลับมา friendly กับเรา เราจะเริ่มรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันง่ายแบบนี้เลยใช่โยมเพราะโยมทำไงรู้ไหมโยมลดอัตตาลง ไม่อัตตาตนเองแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะลดอัตตาอย่าอัตตาตนเองบ่อยแล้วทำสมาธิเสริมกำลังใจสอนใจตนเองไปในทุกวันนี่แหละคือประโยชน์ที่สุดแล้วขอเจริญพร